สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะคะ หลังจากที่ ทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้ว แล้วก็ที่ ร้านมาดามไทยนะคะ ก็นั่งเรียก Uber กลับนะคะ นี่ค่ะ ตึกนี้สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะอยู่ใจกลาง เมืองวอร์ซอนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับเรียก รถ Uber กลับนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 35 นาทีนะคะ จากร้านมาดามไทยไปที่กลับถึงที่บ้านนะคะ ก็ชมวิวสวยๆกันนะคะ อันนี้ตึกนี้สูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ใครมาที่เมืองวอร์ซอจะต้องมาที่นี่นะคะ ถ้ามาที่นี่ ถ้ามาวอร์ซอไม่มาที่นี่ก็ถือว่า มาไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะตึกที่แหลมๆนี่นะคะ ที่มองเห็นอยู่ วิวสวยงามมากเลยค่ะ เป็นหนึ่งใน ที่มีสัญลักษณ์เฉพาะที่สุด ของเมืองหลวงนะคะ ของเมืองวอร์ซอนะคะ ใครมาก็จะต้องมาให้ได้และไม่พลาดนะคะ ตึกนี้นะคะก็จะอยู่ใจกลาง เมืองหลวงนะคะ ของเมืองวอร์ซอนะคะ ก็แท็กซี่เขาก็คุยโทรศัพท์ไปตลอดทางเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้เรา ปลอดภัยก็พอ <laughs> ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ระหว่างทางนะคะ ต้นไม้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะ มีแต่สีแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็ไม่ยังใบยังไม่เกิดนะคะ ก็จะต้นไม้ตอนนี้ก็ยังพักผ่อนอยู่นะคะ อันนี้ก็สองข้างทางนะคะ รถเมล์ที่นี่ก็จะเป็นสีส้ม กับสีเหลืองนะคะ สีส้ม สีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตรงนี้สวยงามมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพาไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ ถ้าวันไหนมีแข่งฟุตบอลนี่รถจะติดมากค่ะ แล้วก็เต็มไปหมดเลยนะคะ รถจอดเต็มไปหมดแล้วก็ คอสาวกทั้งหลายแหล่ก็จะมีผ้า คล้องคอแล้วคนก็จะแน่นกันทุกเส้นทางนะคะ อันนี้สะพานลอยนะคะ ตื่นเต้นเมื่อเห็นสะพานลอยค่ะ เราทุกครั้งนะคะ เวลาเราเห็นสะพานลอยเราจะตื่นเต้น มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะสะพานลอยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ไปทำคลิป ข้างบนนะคะ รับรองว่าตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเมื่อเห็นสะพานลอยจริงๆค่ะ แล้วก็สะพานลอยก็ มีเยอะมากนะคะ เส้นทางที่เราเดินทางระหว่างไปกลับนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็สะพานลอยก็มีรถไฟวิ่งนะคะ ก็ มีต้นไม้ ต้นไม้ เขาพักผ่อนค่ะเขาหลับค่ะ อันนี้ก็เป็นรถไฟรถเมล์นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีส้มกับสีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองวอร์ซอนะคะ อันนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะเห็น สะพานลอยอยู่เป็นระยะระยะนะคะ สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ ถ้ามีโอกาสบอกได้เลยค่ะ จะต้องขึ้นให้ได้นะคะ เดี๋ยวสักอาจจะไปทำสักคลิปหนึ่งนะคะ ที่ให้เห็น ที่ขึ้นไปทำคลิปบนสะพานลอยนะคะ อันนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ก็วันนี้มาพากเอานะคะ เพื่อนๆพากครึ่ง พากใส่เสียงครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ จะเป็นคลิปเสียงปกตินะคะ นี่ค่ะ ก็ผู้คนก็จะปั่นจักรยานกันนะคะ แล้วก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แบบนี้นะคะ ที่เมืองวอร์ซอ ก็ผู้คนเขาก็ อยู่ในเมืองหลวงก็จริงนะคะ แต่ก็จะอยู่อพาร์ตเมนต์ซะส่วนใหญ่นะคะเพราะสะดวกสบายในการ ดำรงชีวิตนะคะ ก็ ข้างหน้าเห็นอยู่ไกลๆนู้นก็เป็นสะพานลอยอีกแล้วนะคะ เอามาดูสะพานลอยที่เมืองโปแลนด์ค่ะ นี่นะคะสะพานลอย ตื่นเต้น ทุกครั้งที่เห็นสะพานลอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้าง ขายน่าจะเป็นขายอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้า แล้วก็จะมี IMAX ด้วยนะคะ เป็นโรงหนังของที่นี่นะคะ เดี๋ยวสักวันเราจะต้องไปดูหนังค่ะ เราคิดไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าอยากจะไปดูหนังนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสไปนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปนะคะ สักวันหนึ่ง สะพานลอยอีกแล้วค่ะ สะพานลอย สะพานลอยเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นค่ายทหารนะคะตะกี้ อันนี้ก็จะเป็นคิวรถนะคะ คิวรถเมล์นะคะ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะถึงบ้าน แล้วนะคะ ก็นี่นะคะ ก็รถแท็กซี่ก็ เดี๋ยวรถแท็กซี่ก็จะมายูเทิร์นนะคะ ฝั่งตรงนี้ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆก็จะรู้จะเห็นนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นคิวรถเมล์นะคะ คือสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราเลยไปก็จะเป็นสุสานนะคะ นี่ค่ะ แล้วแท็กซี่ก็จะ พาเรายูเทิร์นกลับไปนะคะ นี่นะคะยูเทิร์นแล้วนะคะ ตรงยูเทิร์นตรงกลางเกาะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเลยตรงนี้ไปก็จะอีกนิดเดียวก็จะถึงทางซอยเข้าบ้านนะคะ เพื่อนๆ ก็โอเคนะคะ มา ฟังเสียงสดเลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีจากโปแลนด์นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านตอนนี้นี่เองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ เราก็สบายดีนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าเราได้อะไรบ้างเอ่ย วันนี้ไปร้านมาดามไทยมานะคะเพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ หวังว่าจะสบายดีกันทุกคนนะคะมาดูกันเลยนะคะว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่เราอยากจะกินค่ะคือก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะคะนี่ค่ะ ได้มา3ห่อนะคะอยากกินมากค่ะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ3ห่อแล้วก็ได้น้ำปลานะคะน้ำปลาตาพี่ไม้มา1ขวด แล้วก็ได้ น้ำปลาหวานมาอีกนะคะ กระปุกหนึ่งค่ะโอ้ยดูผมเผาขอโทษนะคะ อาจจะไม่เรียบร้อย <laughs> รีบก็รีบค่ะเพราะว่ามาถึง ช้านิดนึงนะคะ โอเคแล้วก็ ต่อไปก็ได้ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้ข้าวเหนียวมา3ห่อนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียว3ห่อนะคะแบบนี้นะคะจะเอาถุงใหญ่แต่ถุงใหญ่มันไม่มีค่ะก็เลยได้ถุงเล็กมานะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวที่บ้านหมดค่ะ แล้วก็ได้ ข้าวสวย ข้าวจัสมินนะคะ นี่ค่ะมากระสอบหนึ่งกระสอบนี้ไม่รู้กี่กิโลนะเดี๋ยวดูก่อนกี่กิโลเลย 1,000% ทุกคนกี่กิโลเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะ2 กิโลไหม2 หรือ 5 กิโลนี่แหละไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อนนะคะนี่แหละ ค่ะ แล้วก็ นอนลงดีกว่าเนาะ แล้วก็ได้ข้าวผัดมาให้สาวน้อยนะคะนี่ค่ะ ข้าวผัด กุ้งนะคะนี่ค่ะให้สาวน้อย ซื้อมาฝากสาวน้อยนะคะ เราไปไหนมาไหนเราก็จะต้องมีของฝากนะคะ เพราะเป็นร้านประจำเรานะคะแล้วก็ได้ วุ้นเส้นค่ะนี่นะคะวุ้นเส้นตาต้นสนนี่แหละที่เราอยากได้นะคะ ว่าจะเอามาทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะนี่ค่ะเขามีแค่2ห่อถ้าปกติถ้ามีเป็นห่อเราก็จะเหมามาทั้งห่อเลยนะคะ แล้วก็เราก็ไปขอแบ่งพริกเข้ามาค่ะนี่พริกแห้งค่ะ ขอแบ่งพริกมา10 สล็อตตี้ค่ะโอ้โห กลิ่นแรง <laughs> แล้วก็ได้ นี่ค่ะที่สิ่งที่จะไปซื้อนะคะวันนี้มะม่วงค่ะ นี่นะคะลูกนึงก็ตกเกือบ500นะคะนี่ค่ะ มะม่วงได้2ลูกนะคะแล้วก็พอดีซูเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ใกล้นะคะเราก็เลยไปซื้อมาด้วยนี่ค่ะแล้วก็ได้ต้นหอมมาถุงนึงกล้วยค่ะ กล้วยได้3ลูกนะคะ แล้วก็ได้ขนมปังค่ะนี่ค่ะขนมปังนะคะ แถวนึงซื้อแค่นี้พอค่ะแล้วก็ได้ขนมขบเคี้ยวของเรานะคะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะก็ทั้งหมด ที่ไปช้อปปิ้งวันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะก็ รวมเฉพาะอาหารที่ร้านมาดามไทยนะคะเดี๋ยว คูณให้ดูนะคะเพราะว่าไม่มีบิลค่ะคูณให้ดูเพราะว่าเราจ่ายเงินสดนะคะเพื่อนๆ400 22นะคะคุณ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็ 3,300ค่ะ เห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ ทั้งหมดก็ 422 สล็อตตี้นะคะ อันนี้เขาก็ คิดกันเองให้เรานะคะ ราคาอาหารพร้อมกับราคาที่กินนะ ทั้งหมดก็คือ 3,000 กว่าบาทนะคะ ประมาณ 3,500 ประมาณนี้ค่ะ ก็นี่แหละเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ระหว่างทางที่เราเดินทางไปที่ร้านนะคะ แล้วก็เดินทางกลับมานะคะ จนถึงที่บ้านนะคะ ก็ ไปวันนี้ไปช้อปปิ้งที่ร้านมาดามไทยร้านไทยนะคะ เราคนไทยอุดหนุน ของไทยด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยโดยเฉพาะมะม่วงที่แรกว่าจะทุเรียนมานะคะ ดูทุเรียนแล้วมันทุเรียนมันรู้สึกมันไม่สุกอะรู้สึกมันเป็นทุเรียนอ่อน ก็เลยไม่เอามาค่ะ ก็เลยเอามาแค่มะม่วงนะคะ ถ้าทุเรียนก็คงจะ น่าจะประมาณราคาใกล้เคียงกันนะคะ กับมะม่วง เราก็เลยกะว่าทุเรียนไปกินที่เมืองไทยดีกว่าเนาะ <laughs> ดีกว่าเนาะ ทุเรียนที่นี่เราเคยซื้อมา2 ครั้งมันก็ยังอ่อน เราก็เลยเออไม่ซื้อดีกว่า เอาไว้ไปกินที่บ้านเรา เอามะม่วงดีกว่า เพราะว่ามะม่วงอร่อยกว่านะโอเค วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ก็ ก่อนจบคลิปนะคะ เพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เพื่อนๆเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอพระคุ้มครองนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้ากับช่อง Joy Lifestyle Channel ช่อง Joy Lifestyle Channel ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video ค่ะ บ๊ายบาย Have a nice day นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ